สวัสดีครับทุกคน นี่ผมท่านชายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงแรงกับพี่สาวผมอีกเช่นเคย ข้างบน
มีคนหรือเปล่า
เออ เช็ค
น่าจะไม่มีหรอกมั้งถ้ามีคงจะเก็บของไปนานแล้ว
น่า
พี่ว่าไม่เหลือนะชาย
ระเบิดขนาดนี้พี่คิม
อ๋อไม่มีไม่มี
มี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  มี
ข้างในเนี่ยนะมีเหรอ
มี มีมีมี
พี่เอาไปส่องเขาทำไม ไปส่องเขาทำไมล่ะไอ้ชาย
มาช่วยนะพี่คิม
ช่วยได้ไงเลยเดี๋ยว
เออเออเออ
เรียนติด
เฮ้ยเขาล้มแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
คุณไปส่องเขาทำไม คุณไปส่องเขาก่อนทำไมวะเนี่ย
เขาก็เลยยิงเลย
โอ้โห มีพี่ก็เชื่อแล้วบอกว่ามีไม่จำเป็นต้องเอาหน้าไปมุดหรอกคุณ
กลัวพี่คิมไม่เชื่อ
ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นดิฉันก็เชื่อ
ทุ่มเทมากนะเมื่อกี้เนี่ย
ยังไม่หมดนะชาย
ยังอ่ะเนาะ
เมื่อกี้พี่เห็นหลายคนเลยเว้ย
อะไรโอ้
เห็นเอดอก
ตำนาน
นี่ไง
คน
เอาชาย ยัดเขา
อ้อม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 
เข้านอนทำไม
เอ้าเอาเอาก็ได้
เขาน่าจะกดผิดแบบพี่อ่ะ
เอ้าอะไรเนี่ย
เขาเหลือคนสุดท้ายแบบพี่
อ๋อเขาเป็นกล่องแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นกล่องมาเป็นรูปคนตัวเลยก็นอนเหรอ โอด
คนรู้มันต้องซ้ำว่ะ
ไป
วัดเลย
มีคนนะตรงนั้นอ่ะ
เห็นแล้ว ดาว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  สักเออ
เฮ้ย
เข้าอีกชาย
ไม่นะ ได้ไหม
ไม่เอาอะ
มีอีกแล้วพี่กิมข้างบน
เขาไม่จะถือคนให้ข่อยในบอ แสดงว่าคนตรงซอกหินนั้นเขารอดเขาวิ่งลงไปข้างล่างใช่เพื่อนน่าจะเมียนแล้วมั้ง
ได้ไง
ยิงใช้เอาดิใช้เจ็บแล้วเอาดิ
แล้ว
เอาดิ
โอ้โห
ได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
คุณเอ้ยขนาดดิฉันแบบพยายามไม่ขึ้นขนาดนั้นแล้วคุณทำอะไรอยู่คุณ
มันสโลว์จักหน่อยพี่คิม
คุณน่า ดิฉันเสียดายคิวอ่ะตั้งใจยิงอ่ะ
พยายามแต่พี่คิม
คุณต้องพยายามให้มากกว่านี้
พยายาม ขอเปลี่ยน
คุณต้องพยายามให้มากกว่านี้
ขอเปลี่ยนปืน เอ้า
อะไร
อะไรบึ้มบึ้มเมื่อกี้
พี่ยิงระเบิดที อ๋อนี่ไงใช้ไม่มีปืนเอาสิ
อืม
ได้คิวเฉย
แต่ว่าข้าง นี่แม่
ตั้งหรือยัง
ฟังแล้ว
เอาไหมเดี๋ยวพี่พาไปเอา
เอาพี่คิมเอา
ตามมาเอาให้ได้ด้วย
เอาให้ได้
อ๋อตรงนี้อีกหนึ่งคน ชอบขยะ อะไรตรงนี้ได้ขยะซอกขยะแตกแล้วนี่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  นี่เขาวิ่งมานี่มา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  ตามมาเดี๋ยวพี่สกิดให้
เห็นแล้ว
เจ็บใช้เอาสิ
เจ็บแล้ว
ได้ไหม
โอ้ย
สกายเลอร์ไปให้ เอาเลยยิงยิงยิง
ยิง ได้ โอ้ย
กั้นหายใจยิ่งกว่าตัวเองเล่นทุกคนเลย
ร้อน
นะ เก็บของเขาได้นะของเขาก็เยอะอยู่
แต่ว่ารู้สึกว่าวงมันแรงแล้วนะ
แล้วเท่าไหร่เอาเข้าวงก็ได้ เข้าวงก็ได้ไม่ถึง
คน
นี่กำลังสกิดเอาสิชายเก็บแล้วเดี๋ยวพี่สกิดไอ้บอลให้นะ
โอเค
เตรียมยิงนะ เอาเลย
โอ้มันล้มแล้วอ่ะ
เอาซ้ำสิเอา
คนโอ้มีคนยิงมาพี่คิม
ไปซ้ำคนนั้นได้ไหมอ่ะ
คน
เขาล้มวงหรือว่าล้มชายหญิงอ่ะ
คนที่ตรงนี้เรานี่พี่คิม
เออพี่เห็นพี่บอกให้ไปเอา
สองตัวนะ
อ้าว
สามตัวหรือเปล่า
เออเพื่อนชุบแล้วนั่นนะ
อ่ะฮะคุณเสียคนละครึ่งหรือเปล่า
ขอให้ได้เกิดก่อนเถอะเออ จะใช้อะไรก็ใช้ไปเถอะ
ไปกินช่วยเขาไปสบาย
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปกองขวา
ๆดู8 คนนะพี่คิม
แต่เขามีตัว เขาไปล่าเป็นลิงแล้วด้วยประเด็น
ไอวอลครับนี่เป็นไงคนมีไอวอลครับ มีวอลก็ไม่ปลอดภัยแหละไปก่อนค่ะที่ลงก่อน ข้างหลังผมโอ้ยเขาอ้อมหลังอ่ะ นายอ้อมเหรอ โอ้ยเขาเล่นซองแล้วเขาเล่นซองอ่ะ
อ้าวเขาก็เล่นตัวเนาะ
เดี๋ยวเธอล้มเลย
จะเอาคนนั้นนะแต่เอาไม่ได้ไม่ใช่ เลือดไม่เต็มหลอดไม่ชอบใจเลย นั่นไงเห็นไหม
เยอะนะ
เดี๋ยวพี่จะไปเอาเขาก่อน
เดี๋ยวสองคนพี่คิงกับเพื่อนอ่ะ น่า
ดาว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 
คน
เอาตายวอไม่ติดโอ้โหไอวอดีเลยมากคุณขาคุณอย่าทำแบบนี้สิใจจะมาตุ๊บตุ๊บตบตบนะคะ
ทุกคนนั่นแหละตรงนั้นแหละยิงผมพี่คิม
นั่นไงเขาสะกิดมาแล้ว กองฟางนี่อยู่ได้ไหมวะ
ได้พี่คิมทนทานดี
เออเนาะ
ไม่นะโอ้ดีเลยเนียนพี่คิมเนียนระเบิด
เป๊ะเวอร์
อ๋อไม่ใช่ระเบิดไม่ใช่ระเบิดไม่ใช่ระเบิด
ตรงไหนระเบิด
ไม่ใช่ระเบิดคิดเองคนข้างๆ
โอ้ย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 กำลังเช็คกระเป๋าตัวเองเลยไม่ไม่ไม่
เอ้ย
เราจะเป็นกล่องโง่ๆแบบนี้ไม่ได้